สวัสดีครับ ผมจักรีนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับพี่ดอนนะครับ ผมจักรี
พี่ดอน ยกทีหลัง
อยู่กับพี่ดอนนะครับ
นะครับ
โอเค
เริ่มนะครับ
มีเราคนเดียวที่ไม่ได้กิน
นี่ก็นะครับ
น้องปองฝ่ายนะครับ
ได้เวลา
ได้เวลา
ส่งพี่ดอนแล้วก็ส่งน้องจักรีนะครับ วันนี้นะครับ
กินเนื้อย่างกันเนาะ
ได้ถึงเวลา เมื่อบ้านเราพี่ดอนเนาะ
มากลับบ้านเลย
พี่ดอน
กลับสวนเลยครับเด้อ
ครับผม
อื้อหือ
แต่ว่าพี่ก็
โอ้ยแต่
เมา
อย่าลืมโซดา อย่าลืมเหล้ากับโซดา
อะไรครับ
โอ้ยเหยียบแมลงสาบแมลงสาบตัวใหญ่
ก็ตกใจว่าเป็นไร
แมลงสาบตัวใหญ่
เราก็ได้พาพี่ดอนมากินที่ร้านนะครับ
ไปดูที่ดูที่
ดูเลยดูเลยนะ
นะครับเจ้าของร้านครับผม
โอ้ยแน่
นี่คนจ่ายตังค์
จะจ่ายตังค์เหรอ
โอ้โหร้านนั้นสุดยอดเลยครับอร่อยมากขอบคุณนะครับผมที่เลี้ยง
มีโอกาสจะมาอีกไหมครับพี่
ก็มาดิครับ
ถามก่อนว่าใครเลี้ยง
ถามว่าเจ้าของร้านเลี้ยงว่า
ของร้านจะมาเลี้ยงเราได้ไง
อ๋อไม่เลี้ยงเหรอเลี้ยง
ร้านประจำพวก
พี่ดอนเลี้ยงนะครับอันนี้
แข่งก็ขอบคุณน้ำใจว่าพี่แข่งก็ใช่ป่ะ
แข่ง
พี่น้ำแข็งดีกว่าไม่ฟรีอะไรใช่ป่ะ
ที่มานี่จะให้พี่ดอนจ่ายนะนี่
ดีกว่าไม่ฟรีอะไรสักอย่างก็
จะให้พี่ดอนจ่ายนะครับ ตอนนี้
อร่อยมากเลยครับผม
ร้านประจำพวกเรานะครับร้านประจำพวกเรา
มาจะเขาจำได้หมด
อันนี้เพิ่งมาครั้งแรกนะเพิ่งมาครั้งแรกนะเนี่ย
เออก็พี่
ทีนี้จะมาอร่อยมากบ่อยๆอ่ะ
ร้อยมาบ่อย
มาบ่อยๆเลย
เอาจ่ายตังค์คนแม่
จ่ายตังค์แม่เลย
เอ้าไม่มีตังค์ให้สักบาทเลยนี่มีแต่โทรศัพท์เลยจะจำไว้
รู้จักไหมไม่รู้จักนี่ Impossible นะนี่
เอาจ่ายตังค์เพื่อนแม่เลย
รับบัตรเครดิตเขารับบัตรเครดิต
ก็ออกมาน้ำกันแล้ว
เอาจ่ายในร้านถ้วยได้ไอ้ป่ะเท่าไหร่
ตายตาย
เอาน้ำกัน
Impossible
เขาไม่ได้ตามข่าว
ภารกิจ Impossible สหายพี่ดอน
อ๋อ
เอาล้างสวยแล้วพี่น้องบ่อย
ไปบัตรนี้เขาต้องนาทีไว้นาทีมัน
โทรหาใครครับ
เดี๋ยวเขาโทรมาครับเขาโทรมา
โทรหาใครครับโทรหาใคร
เขาโทรหาพี่น้อง
ใช่ใช่เอาตัว
ล้างจานก็ได้เอายังไงเราวันนี้
ผม
ให้ผู้ใหญ่มาช่วยเราครับ
ผมต้องล้างถ้วยล้างชามกี่ใบกี่ชามแล้ววันนี้
นี่บรรยากาศร้านนะครับทุกคน
ผู้ใหญ่เป็นใคร
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็เป็นผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่บ้านคนสูง
บ้านไหน
เอ๊ะที่โทรหาผู้ใหญ่บ้านไหน
คุยกับ